ลิซ่าติด1ใน 15 คนดังที่แต่งตัวดีที่สุดในงาน Met Gala 2025 Met Gala 2025 งานแฟชั่นยิ่งใหญ่ประจำปีที่หลายคนรอคอย ซึ่งปีนี้มาในธีม Superfine Tailoring Black Style โดยมุ่งเน้นไปที่สูทคลาสสิก การตัดเย็บที่ประณีตหรูหรา มีคนดังเข้าร่วมงานมากมาย อาทิเซนดายาลานา เดลเร ริฮานนา เอแซป ร็อกกี้ ทั้งเจนนี่ ลิซ่า โรเซ่ ก็เข้าร่วมเช่นกัน บอกเลยว่าแต่ละจัดเต็มไม่มีใครยอมใคร ทั้งนี้ W Magazine นิตยสารแฟชั่นชั้นนำสัญชาติอเมริกันได้จัดอันดับ 15 คนดังที่แต่งกายดีที่สุดในงาน Met Gala 2025 ท่ามกลางคนดังทั่วโลก ลิซ่าและลิสาติดอันดับเช่นกัน ทั้งยังเป็นเอเชียเพียงคนเดียวที่ท่ามกลางเซเลบในโพล 15 คนดังที่ W Magazine ยกให้แต่งตัวที่สุดใน Met Gala 2025 นอกจากลิซ่า คือเซนเดยา อาโย เอเดบิริ ลอรินฮิน ไคลี่ และเคนดัน เจนเนอร์ แบดบันนี่ ลาน่า เดลเร เอแซป ร็อกกี้ แชปเปม โรน วิตนี พีคอ ฟาเรน วิลเลียม เทยาน่า เทเลอร์ อังเดน 3000 โคนแมน โดมิงโก
อย่าลืมกดติดตามช่องจับข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวร้อนเรื่องเด่นก่อนใคร เจอกันคลิปหน้านะคะ